มาทุกคนครบ 14 วันที่เรารอคอยกันแล้ว Daily Reward Black Neon Lab เคมเลย Black Neon Lab ไม่ใช่รถทุกคนที่ทุกคนกดรับมามันไม่ใช่รถมันคือ skin นี่คือ skin Black Neon Lab อ่ะและเราจะใส่ไปกับ Apex Car คันนี้เลยและปืนใหม่ที่เราเก็บมาไหนอันนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเอาปืนใหม่ไปลุยกันกับบังเกอร์หวังว่าวันนี้จะเจอคอมมานโดนะเอาประเด็นแรกก่อนสีที่ใส่มาจะใส่ติดกับรถก่อนไหมถ้าใส่ติดน้องแม็กมาของเราก็คือจะกลายเป็น the best of the best of the best เลยต้องประกอบรถก่อนผมว่าประเด็นไม่ใช่ทุกสีที่มันจะใส่ติดนะทุกคนแต่นี่เป็นสีที่คุณแจกเลยนะคุณแจกแล้วคุณจะไม่ให้มันติดก็จะแปลกๆนะเข้าใจใช่ไหมนั่งสิปั๊บไม่ติดแต่ไฟหน้าติดแต่สีไม่ติดอีกแล้วน้องกินทรัพยากรไหมนะพี่ลืมแล้วคันนี้ ต้องลองขับก่อนสินะ เสียงสะเทือนหูเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆเปลี่ยนล้อกันไหม เอาล้อใหญ่มาใส่ดีกว่ายังไม่เคยไปล้อใหญ่ๆเลยไปแต่ล้อเดิมๆล้อเท่ๆเอาไปทำไมอยู่บ้านนี่แหละล้อเท่ๆน้องเพิ่งเคยออกงานไปครั้งเดียวนะนี่คือครั้งที่2ของน้องแต่ถ้าจำไม่ผิดนี่มันก็ค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะอยู่นะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันกินหรือเปล่าจำไม่ได้เอาไปด้วยหม้อน้ำไปพร้อม ความเร็ว unlimit เปล่าลืมไปแล้วว่าน้อง limit อยู่เท่าไหร่แต่ประมาณ200กว่าๆนี่แหละเอา300เว้ยเฮ้ย300เว้ยเอ้ย309ได้อยู่ได้อยู่ใส่ล้อใหญ่แล้วเปลี่ยนเดี๋ยวเราต้องแวะเราต้องแวะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าคว่ำอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวโอ้ลิยู ต้นไม้มาไปโดดลงเดี๋ยวอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาขอปืนก่อนแป๊บนึงเฮ้ยพี่มีปืนสุดโหดนะเว้ยเฮ้ยนี่ปืนไฟนี่ปืนไฟสุดเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเดี๋ยวเล็งเครื่องบินก่อนเครื่องบินลงเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา1 2 2ไม่โดนป่ะ2 3ชัวร์ไหม3นัดป่ะมีอีกตัวป่ะกระสุนนี้มันในนี้ได้ไหมเติมในกล่องเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้โอเคมีกล่องกระสุนมีกล่องกระสุนรอดไปน้ำมันเคี่ยงก่อนเก็บเป๋าเก็บเป๋าแล้วก็ของอีกไปฟาร์มของอีกกล่องกระสุนเมื่อวานเอา C4 ไปแต่เหมือนจะลืมใช้ป่ะเหมือนจะลืมนะเหมือนจะลืมลองหน่อยได้ไหมสมมติยิงปัง เป็นปืนเลเซอร์นะนี่คิดถึงเป็นปืนที่เล่นในตอนสมัยเด็กๆเลยปืนเลเซอร์แล้วสวยนะเนี่ยเอาจริงๆปืนนี้สวยใช้ได้เลยแล้วเราเอามาเก็บใส่เป๋ากระสุนจะเติมไหมโอเคไม่เติมงั้นมีจำกัดงั้นต้องใช้แบบประหยัดโอเคได้เลยต้องประหยัดกระสุนอีกแล้วเลยเนี่ยหวังว่ารอบนี้จะเจอโค้ดนะแต่ตอนนี้ฟ้าจะมืดอีกแล้วมืดไวเหลือเกินเอาละดูเหมือนว่าอุกกาบาตจะตกมาขอซ้ำกำซัดใส่เราซะแล้วสิมันทำให้เรามองเห็นซอมบี้ยากขึ้นด้วยฮะด้านหน้ามีบ้านด้านหน้ามีบ้านเราน่าจะต้องแวะที่นี่กันก่อนแล้วทุกคนปึ๊บเสียงรถดังเหลือเกินพี่ว่าเราต้องประหยัดกระสุนก่อนเราจะเอา time เฮ้ยแต่จริงๆไอ้ปืน time นี่มันน่าจะแบบเอาไปแบบเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราลองเอาปืนใหม่ยิงใส่ไอ้พวกตัวใหม่ๆดูว่ามันจะเห็นพี่ไหมจะเห็นพี่ไหมเห็นแล้วมั้งเนี่ยเห็นแล้วมั้งเนี่ยว่าตัวละกี่ทีนะปั๊บมามันน่าจะแบบยิงแล้วก็เขากลับไปเป็นคนได้นะอุตส่าห์ชื่อว่าปืน time อ่ะ Sprinter โดนกี่ดอก 1 2 3โอเค Sprinter 3นะเดี๋ยวเล็ง mutant ก่อน mutant ธรรมดา1 2 3โอเค3 3 buff buff ทีนี้ถึงตา buff แล้ว1 2 3 4อ่ะเติมกระสุนแป๊บ5 6 7 8หูยเยอะเนี่ยตายเรียบร้อยเติมกระสุนเติมกระสุนเดี๋ยวมาให้เต็มเร็วๆดูดมาให้เต็มเอาไม่ได้แล้วพลาดแล้วไปเปลี่ยนกระสุนก่อนมีน้ำมูกน้ำมันน้ำอะไรให้บ้างไหมไม่มีเลยเหรอทำไมหน้าเศร้าจังทำไมหน้าน้องตายน้องเศร้าจังกินกินกินแล้วก็กินไม่มีอะไรเลยเหรอไปลงไปกันต่ออีกแล้วน้ำมันก็จะหมดแล้วใช่ไหมใช่เปล่าจำไม่ได้คันนี้มันกินอะไรบ้างน้ำมัน12ลิตรโอเค น้ำมันโอ้โหน้ำมันเครื่องก็จะหมดน้ำก็จะหมดโอเคกินทุกอย่างคันนี้คือกินทุกอย่างอุตส่าห์เป็นรถสุดแรจากการสุ่มไม่ได้ฮอสุ่มได้รถคันนี้แต่รถคันนี้ก็โคตรกินเลยอ่ะฟ้ามืดแล้วได้เวลาจอดรถพักสินะปิดให้สนิทด้วยการผีสางนางไม้มาหลอกอ่ะปลอดภัยอยู่ในนี้อยู่ในรถเท่ากับปลอดภัยในเวลากลางคืนเอาละฟ้าสางสักทีได้เวลาเอาได้เวลาไปตามหากันต่อคอมมานโดเนี่ยมันจะเป็นตัวทหารใส่ชุดสีขาวๆนะบาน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 เดี๋ยวก่อนปึ๊บเราต้องการน้ำมันเราต้องการน้ำมันเลย8ลิตรแล้ว8ลิตรแล้วเดี๋ยวอาหารก็จำเป็นนะน้ำมันเขืองเช็คก่อนเช็ครอบบ้านก่อนปึ๊บพี่ว่าเราต้องเอาปืนเรามี Desert Eagle สุดยอดปืนที่พี่ชอบที่สุดเพราะว่าเสียงมันเร้าใจที่สุดไงล่ะเสียงมันดูหนักแน่นมีพลังไอ้ไง เสียงโคตรหนักแน่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ Sprinter มาโอเคมีน้ำมันหนึ่งไอ้ละไอ้ละไอ้ละ bug วิ่งไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยมันเขี้ยวเอาปืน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 แม่สวัสดีน้องบัฟตรงนี้มีขนมปังแค่นี้กับน้ำมันเครื่องโอเคเราเอาไปแค่น้ำมันพี่เบื่อแล้วไฟตำรวจไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับเราเลยน่าจะข้ามสะพานได้พอดีนะ 3,500 ส่วนหม้อน้ำน่าจะไปได้อยู่เพราะว่าเรามีสำรองมาอีกหนึ่งอันที่เป็นหม้อน้ำของนุ่มนิ่มจากบ้านอะไรวะเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลยป๊าบป๊าบล้อเราโตไปได้อยู่แล้วล้อแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบค้างเกือบบั๊กเฮ้ยน้ำมัน ของดีของดีที่พี่กิจเขาคู่ควรจอดก่อนจอดก่อนปับของดีที่พี่กิจเขาคู่ควรปืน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 อยู่ไหนปืนอยู่นี่มาบับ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 มี mutant อีกตัวฮ่าตายซะนะจ๊ะนี่ตายไปเลย2นัดเดี๋ยวนะมาทะลุหลังคาลงมาได้ด้วยเหรอนี่แล้วจะมีหลังคาไว้ทำไมเนี่ยทำไมจะทะลุหลังคาลงมาได้นะน้ำมันน้ำมันของข้า ของรักของข้า น้องๆเคยมีความรู้สึกว่าเหมือนเจอผีครั้งแรกเมื่อไหร่อันนี้ถือว่าเป็นคำถามแล้วกันพี่อยากลองฟังของคนอื่นบ้างของพี่มีความรู้สึกว่าพี่เจอครั้งแรกอะตอนนั้นอะน่าจะพี่จำได้ลางๆนะมันไม่ได้แม่นเป๊ะน่าจะประมาณ4ขวบกว่า5ขวบมันเป็นความทรงจำประมาณว่าพี่อ่ะมีทวดอยู่คนหนึ่งพี่จะเรียกทวดท่านว่าแก่แก่ พี่เรียกมาตั้งแต่เล็กๆแล้วเหมือนกับว่าพ่อพี่ก็เขาก็หยอกหยอกให้หยอกทวดอะเรียกแก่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 ก็เรียกมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนทวดอะเขารักพ่อของพี่มากพี่ก็จะแบบอยู่กับทวดอะบ่อยทวดของพี่อะมาเสียช่วงที่พี่มีความทรงจำมันเป็นความทรงจำที่ไม่มากแต่ในความทรงจำที่พี่รู้สึกเลยอะมันเป็นความรู้สึกที่พี่กลัวที่สุดเลยนะตอนนั้นอะเป็นครั้งแรกที่พี่รู้สึกว่าพี่กลัวผีมากมันไม่ชัวร์เป็นความฝันหรือว่าเห็นจริงๆนะเพราะเรื่องช่วงอนุบาลเราก็จะจำได้แต่แบบเรื่องที่มันกระแทกใจเราจริงๆใช่ไหมทีเนี้ยความทรงจำนั้นก็คือมันเป็นช่วงที่แก่ๆเขาตายแล้วพี่อ่ะต้องย้ายบ้านเราก็เก็บของทุกอย่างออกจากบ้านกันนี่แหละแล้วเตียงอ่ะมันก็จะมีเตียงคือแก่ๆเขาชอบนอนเตียงไม้มันจะเป็นเตียงไม้พี่อธิบายไม่ถูกมันจะเป็นเตียงไม้คล้ายๆเขาเรียกแค่คล้ายๆแบบนั้นอะคล้ายๆแค่แล้วก็จะแบบว่ามันจะมีปีพื้นที่ใต้ล่างเดี๋ยว บางอาจรอก็ได้บางอาจรอก็ได้นี่นะรับไปเลยนี่กระสุนปืนที่เทพที่สุดไหนอีกเปล่าอีกเปล่ามีโอเคตายหมดก็คือมันจะมีพื้นที่ใต้เตียงใช่ไหมไอตอนเก็บของกันทุกคนก็ขนของออกกันพี่ก็เป็นเด็กอ่ะก็จะไปขนอะไรกับเขาใช่ไหมก็เล่นอยู่ในบ้านก็น้ำก็เล่นอยู่ในบ้านนี่แหละเล่นเล่นไปเล่นเล่นไปก็เอ้ยอยู่ๆรู้สึกเหมือนกับแบบเห็นอะไรบางอย่างเห็นว่าฝนจะตกใช่ฝนจะตกตอนเนี้ยอะไรก็ได้ฟ้าอย่าผ่ารถก็พอขอร้องแค่นี้ได้ป่ะขอกันแค่นี้ให้ได้ป่ะระเบิดเอาไปมันทุกระเบิดนี่แหละโอ้โหC4 2ลูกยังเดือดอะบอกเลยรอบนี้ต้องห้ามลืมนะติดรถแล้วจุดส่วนพวกระเบิดอื่นนี่เดี๋ยวเราเอาผูกรวมกันแล้วรอมันมาแล้วก็จุด สุดยอดโก้ทุกคนเขาก็เก็บของขนของออกไปเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพี่กันหรอกพี่ก็ไม่ได้สนใจใครด้วยตอนนั้นอะประเด็นคือเริ่มตรงนี้พี่ก็มองไปใต้เตียงเห็นเงาดำๆเขาก็จ้องมาเป็นเงาจ้องมานะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรปึ๊บเห็นแล้วก็มองไปใต้เตียงก็เอ๊ะแปลกๆเขาก็จ้องจ้องแล้วก็เห็นเป็นตาขาวๆอะจ้องมาสักพักนึงอะเขาคานออกมาแล้วเขาแบบพุ่งใส่เราเลยพุ่งแบบแห่เลยเขาคานออกมาแบบแมงมุมอะแบบสี่ขาเฮ้ยเราตกใจแบบร้องกรี๊ดร้องไห้หาพ่อเลยวิ่งออกมาข้างนอกบ้านแบบนั้นเลยนั่นคือความทรงจำที่แบบมันมีอยู่ในหัวที่มันรู้สึกแล้วมันจำได้อะส่วนที่เคยเจออีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นตอนที่โตๆแล้วอะมันก็ประมาณกี่ขวบพี่ไม่แน่ใจน่าจะหลายขวบแล้วอะประมาณสักป.3 แล้วมั้ง9ขวบประมาณนี้แหละก็คือพี่ก็เล่นกับอาพี่อาเขาเป็นผู้หญิงนะก็เล่นกันธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรเลยก็เล่นเล่นแบบคุยกันหยอกกันเล่นไปเล่นมาก็ตีกันอ่ะก็ปกติใช่ไหมก็ตีกันแกล้งกันแกล้งไปแกล้งมาอยู่ๆอาพี่เขานั่งร้องไห้แล้วก็พี่ก็ถามว่าเป็นไรอาเป็นไรเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่คุยด้วยเขาก็ไม่ตอบเขาไม่ตอบเขาทำตาขวางใส่พี่ก็อาเป็นไรอาเป็นไรอยู่เงี้ยเขาก็ไม่ตอบพี่ตบหน้าเลยนะแล้วคือแบบตกใจกลัวเขาบอกว่ากูไม่ใช่อามึงเขาบอกมาเงี้ยพี่ก็เอาแล้วตายแล้วไม่ใช่อาแล้วใครตบหน้าเลยเขาไม่ทำตาแข็งตาขวางใส่พี่นั่งร้องไห้อยู่อะพักนึงเลยอยู่ๆเขาก็กลับมาปกติเองนะก็นั่นก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างจะกลัวมากๆอะไรมันขัดอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมรถวิ่งไม่ออกแปลกๆ ถ้าจะมีขัดก็อันนี้เหรอได้ไหมยังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวอันไหนขัดอีกอันนี้เหรออ่ะเปิดมาสิไม่น่ามีอะไรขัดล้อแล้วนะหรืออันนี้เหรอน้ำหรือเปล่าสูงก็ได้กระสุนหมดแล้วทิ้งไป หายขัดหรือยังไปไม่ได้อะไรขัดวะเอ๊ะอะไรขัดนะฝนจะตกอีกแล้วเหรอขยันตกหรือเกินล่ะเอาเติมน้ำมันทิ้งไปเลยก็ได้อะหรือมันเยอะรถมันหนักหรือยังไงไหนบอกสิโอ้ยฝนตกอีกแล้วมันไม่ได้ติดเบรกมือแล้วมันติดอะไรวะเนี่ยเอ๊ดิฟซ้ายได้แต่ขับไม่ได้เดี๋ยวนะอ๋อระเบิดระเบิดอ่ะระเบิดระเบิดขัดระเบิดอ่ะเปิดฝาหน้าระเบิดมาอยู่ในนี้ไม่น่าจะขัดแล้วมั้งขัดอีกไหมก็ยังขัดอะไรมันขัดวะเฮ้ยจะงุนงิดละเริ่มจะงุนงิดละหม้อน้ำเก่าออกมาดิหยิบยากหยิบเย็นซะด้วยอ่ะทิ้งไป cooling มาใส่ไปเลยใส่ให้มันโดดๆดิฝนนี้จะตกทั้งคืนใช่ไหมฝนเนี่ยตกยาวก็ตกไปอ่ะเราเติมน้ำมันทิ้งๆขว้างๆไปเลยแล้วกันเฮ้ยเพิ่งสังเกตเอเปกมันต่อพุ่มพวงได้ด้วยนี่นะเฮ้ยนี่เป็นรถสปอร์ตที่ต่อพุ่มพวงได้เลยเนี่ยทิ้งสิปืนหรือเปล่าอ่ะก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีพี่ลองทิ้งรีโมทก่อนรีโมท2อันอ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่รีโมทอ่ะอะไรอีกอ่ะระเบิดอ่ะระเบิดเอาระเบิดหายหมดแล้วระเบิดอยู่ไหนแล้วระเบิดมันไหลไปอยู่ไหนวะนะทางนั้นคงไม่ใช่ระเบิดใช่ละใช่ดิระเบิดจมเหรอใช่ไหมอ่ะระเบิดพี่ว่าบั๊กระเบิดดีละอ่ะเอาออกให้ครบด้วยเอาใส่ไป4ก็ต้องออก4อ่ะเฮ้ยมันล่วงลงข้างล่างหมดแล้วงั้นระเบิดไม่เกี่ยวโอเคสรุปบั๊กระเบิดไม่ต้องเอามันไปละอ่ะ เสียเวลาสุดๆเลยทุกคนโอ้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 สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มี V8 มี V8 กับถังน้ำอย่ามาดันรถเดี๋ยวรถล้มบอกว่าอย่ามาดันรถอย่ามาดันรถอย่ารู้ประสิทธิภาพปืนเลยหนูอ่ะได้เลยพี่จัดให้ไม่แอบยิงให้หมดแมปเลย กลายเป็นเกม FPS ไปเรียบร้อยเอาชีวิตรอดนี่เหรอฮะแกนะมันของกระจอกไอ้หนูเฮ้ยมีอีกเหรอมาจากไหนฟะหม้อน้ำปลอมๆไม่เอาไอ้ปืนอันนี้เอา ยิงเล่นเลยยิงเล่นแบบไม่โดนด้วยมาตายซะตายซะเก็บเก็บเก็บโอ้ยรถเขาก็พร้อมจะติดบั๊กตลอดเวลาจริงไปอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีผีนะก็คือเหตุการณ์ที่เราเจอพุ่มพวงเหล็กโอเคไม่ใช่ก็คือเหตุการณ์ที่อย่างที่พี่เคยบอกว่าในบ้านพี่จะมีพวกเครื่องรางของขลังอะไรเยอะใช่ไหมพี่ก็จะหม้อน้ำร้อนแล้วเหรอคูลิ่งนี่มันร้อนง่ายจริงพี่ก็จะชอบไปเอาพวกเครื่องรางของพวกคนในบ้านนี่แหละมาพกมาอะไรเฮ้ยน้ำมันเครื่องเหรอโอ้เป็นไปได้เป็นไปได้น้ำมันเครื่องเมื่อมีครั้งหนึ่งที่พี่แบบว่าพี่ไปหยิบโอ้ยพี่ไปหยิบสิ่งที่เรียกว่า มันคล้ายๆกุมารนะใช้คำว่าเรียกว่าก็ไม่ได้มันคล้ายๆกุมารแต่เขาเรียกกันว่ากันหาชาลีอ่ะถ้าใครอยากจะไป search หาไป search ดูแล้วกันหาชาลีคืออะไรก็ตามที่พูดเลยตรงตัวก็เป็นกุมารแต่กันหาชาลีเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้านะเป็นลูกของพระพุทธเจ้าในชาติหนึ่งเขาจะเกี่ยวกับตำนานของชูชกที่มาขอลูกของพระพุทธเจ้าในชาตินั้นไป แล้วพระพุทธเจ้าก็ยกให้อะไรประมาณนี้ก็เป็นเครื่องรางของขลังประเภทนั้นก็เป็นเหมือนกุมารน่ะก็เลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำอะไรก็จะดีใช่ไหมแต่ก็อยู่กับพี่ก็ไม่เคยแบบให้อะไรเป็นพิเศษคือไม่ได้ถูกหวยไม่ได้มีอะไรเลยแต่พี่ชอบพกติดตัวไงแล้วตอนนั้นน้องสาวพี่อ่ะเพิ่งคลอดใหม่ๆแต่พี่ก็จะเล่นกับน้องสาวปกติพี่ก็จะเล่นกับน้องอ่ะน้องก็จะเล่นด้วยปกติแต่ตอนนั้นพี่เอามาพกอ่ะแล้วพี่ก็ไม่ได้พี่ไปเล่นกับน้องอ่ะน้องไม่ยอมเล่นด้วยน้องไม่ยอมเข้าใกล้เป็นอย่างเงี้ย3 วัน 4 วันจนแม่เริ่มสงสัยเขาก็บอกว่าเอาอะไรมาพกติดตัวหรือเปล่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปทำอะไรแปลกๆมาหรือเปล่าเขาบอกว่าเด็กเล็กมันจะเห็นผีใช่ไหมเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยผีหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็แกล้งบอกไปว่าเปล่าเปล่านะไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ไม่ยอมรับไงเราก็ไม่ยอมรับเราก็ดึงเลยดึงเชิงว่าไม่ยอมรับแน่นอนแต่เสร็จแล้วกลับมาบ้านเราก็เอาการหาชาลีเนี่ยเก็บขึ้นหิ้งเหมือนเดิมตอนนั้นคือวัยประมาณ16 17นะก็เก็บขึ้นหิ้งเหมือนเดิมแล้ววันต่อมาที่ไปเล่นกับน้องน้องก็เล่นด้วยปกติโอเคต้องดับรถละเอ๊ะหรือมันไปต่อได้เดี๋ยวมันก็ยังมืดละมืดไม่ได้ละไม่ได้วันต่อมาที่ไปเล่นกับน้องก็น้องก็เล่นด้วยปกตินะก็ไม่ร้องอีกเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็คิดว่าการหาชาลีก็น่าจะแกล้งน้องแหละเพราะว่าการหาชาลีเขาก็เป็นเด็กเหมือนกันใช่ไหมล่ะเขาก็เลยมาแกล้งน้องอะไรแบบเนี้ยมาสว่างสักทีโอ้โหรอเกือบ10 นาทีจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายปีทุกคนประมาณถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ย5 ปีขึ้นอ่ะแต่พี่จำเป๊ะๆไม่ได้ว่ากี่ปีแน่ๆแต่5 ปีขึ้นแน่นอนเป็นเรื่องที่เกิดก่อนเรื่องงั่งที่เคยเล่าใน part ก่อนนู้นนะก็มีโอกาสได้กลับมาเล่นกันหาชาลีเนี่ยอีกคือด้วยความอยากรู้อยากลองเหมือนที่เคยเล่าแหละอยากรู้อยากลองก็ทำให้เราไปหยิบมาลองมาเล่นอีกแต่ทีนี้ไปหยิบมารู้มาลองรอบนี้มันเงียบๆมันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ เราก็รู้สึกแบบว่าสงสัยไม่ถูกชะตากันแล้วล่ะมั้งเราก็เลยแบบว่าตัดสินใจ เราก็ปล่อยต่อแล้วกันนะใครอยากได้ก็มาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรถหมุนเราก็ขายให้เพื่อนที่ทำงานเราที่เขาแบบชอบสายนี้เหมือนกันนะเขาก็เป็นคนชอบเล่นของชอบลองของเหตุก็เกิดคืนนั้นเลยเกิดเหมือนงั่งเลยกลางดึกอันนี้นอนอยู่ตอนงั่งรู้สึกมีคนมาจ้องใช่ไหมหันเนี่ยหนักรู้สึกมีคนมาขย่มเตียงขย่มที่นอนเลยอะตุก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 กระโดดเล่นกระโดดเล่นกระโดดเล่นแล้วก็เฮ้ยอะไรวะนอนอยู่คนเดียวมันจะมีอะไรได้ไงอันนี้ลืมตาไม่ขึ้นเลยนะกระโดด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 อยู่นั่นน่ะตึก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 หัวโยกเลยแบบรู้สึกเลยว่าหัวโยกเราก็เอาละในใจคิดแล้วแปลกๆแล้วมันต้องมีอะไรละมันต้องมีบันไดอะไรแปลกๆมาอยู่อันเดียวตรงนี้เนี่ยฮะโอเคเป็นเจ้าบัฟกับมิวแทนธรรมดานะแล้วก็แบบ ในใจเริ่มไม่ดีละก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยบอกเอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรนะผมแค่แบบว่าผมขอขายได้ไหมให้ไปอยู่กับคนที่เขาอยากแบบเลี้ยงดูอะไรเงี้ยได้ไหมครับแล้วก็พูดกับเขาดีๆอย่างนี้ประมาณนี้เลยเขาจะได้ไปอยู่กับคนที่เขารักจริงๆอยู่อยากเลี้ยงดูจริงๆหรือแบบไปอยากอยู่กับเขาจริงๆอะไรอย่างนี้นะแล้วก็บอกเขาว่าขอได้ไหมว่าขอนอนได้ไหมครับอย่ากวนกันเลยได้ไหม อะไรแบบนี้บอกก็บอกเขาดีๆอ่ะก็ดูโอเคนะทำให้เขาถึงโอเคก็อีกสักแป๊บนึงอ่ะก็รู้สึกมันนิ่งขึ้นพอนิ่งแล้วก็หยุดแล้วก็รู้สึกเหมือนอ่ะเขาไปแล้วเราก็เริ่มขยับตัวได้ลืมตาได้ความรู้สึกคล้ายๆผีอำแหละอ่ะถ้าให้พูดตรงๆมันก็เลยคล้ายๆว่าเป็นภูมิต้านทานว่าตอนที่ครั้งนั้นคือกลัวตกใจทำให้ตอนที่เราไปเจองั่งอ่ะเรารู้สึกว่าผ่านไปได้ง่ายขึ้นแต่หลังจากเรื่องงั่งมาต้องบอกเลยว่าจนณปัจจุบันอ่ะกูไม่ได้เจออะไรหนักๆเลยนะไม่ได้หลอนไม่ได้เจอหลอกเจอยืนข้างเตียงอะไรอีกเลยคือเหมือนมันก็ค่อยๆมีภูมิต้านทานในตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวอันนั้นก้อนหินใช่ไหม ก้อนหินนะก้อนหินมันก็เป็นภูมิต้านทานในตัวเองขึ้นมามันก็ทำให้แบบเราก็กลัวน้อยลงเราไม่กลัวอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาปืนไฟมาล่าแวมไพร์ดีกว่าอยากเจอคอมมานโดมากกว่าเอาปืนอะไรดิปืนไฟที่มีกระสุนจำกัดออกมาออกมาเร็วๆหุยหุยหุยกระโดดกระโดดมาปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหกว่าจะยิงโดนโอ้โหกว่าจะยิงโดนเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะโอ้โหปืนโคตรไม่ OP เลยเขาช่วยทำปืน OP OP มาแจกหน่อยได้ไหมรู้สึกเหนื่อยกระสุนก็จะหมด กระสุนฉันมีจำกัดนะเว้ยเฮ้ยโอ้ยยังไม่ตายอีก กระสุนก็มีจำกัดซะด้วยเติมก็ไม่ได้โอเคเฮ้ยเหนื่อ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 ยเงินมีดเงินตรงนี้ใครที่มีดเงินหายอาจจะเตะก็ได้หรือไม่ก็มันจมดินที่บอกเลยมันจมดินง่ายมากบางทีเดินไปชนนิดเดียวมันกระเด็นหายแล้วก็มีพี่เป็นประจำแกเข้าไม่ได้หรอกแล้วก็จะยืนจิ้มกันอยู่ตรงนี้แหละไปไหนอะไปไหนอะมานี่มานี่มานี่เอาเลือดของแกมาเลือดของแกคือเลือดบริสุทธิ์ทุกวันนี้หลายคนน่าจะติดเป็นอนิเมะกันใช่ไหมแต่ในยุคสมัยพี่อะอนิเมะมันไม่ได้หาดูได้ง่ายๆอะมันจะต้องตื่น8 โมงเช้ามาเพื่อดูใช่ไหมบางทีก็ตื่น6 โมงเช้า7 โมงเช้ามาเพื่อดูเรื่องนั้นเรื่องเดียวอย่างเงี้ยซึ่งมันยากมากๆแล้วที่บ้านของพี่อะกว่าจะมีทีวีอะตอนนั้นพี่อายุประมาณ9 ขวบแล้วอะเพราะงั้นยุคแรกเลยที่พี่จะติดอะไม่ใช่การ์ตูนอนิเมะทางทีวีแต่เป็นหนังสือการ์ตูนซึ่งไม่ใช่หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นด้วยไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักกันหรือเปล่าขายหัวเราะมหาสนุกสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่ปังปอนไอ้ตัวเล็กโอ้โหสมัยนั้นคือแบบมันคือความฝันอันยิ่งใหญ่เลยนะและหนังสือเล่มแรกที่พี่ได้อ่านคือตอนที่พี่ป่วยเป็นโรคหัดตอนนั้นเป็นถ้าจำไม่ผิดนะนอนโรงพยาบาลอยู่7 วัน7 ขวบแล้วก็เขาก็เลยแบบสงสารน่ะพ่อเขาก็ซื้อหนังสือการ์ตูนเล่มละ10 บาทสมัยนั้น10 บาทนะไอ้หมดเนี่ยน้ำมันเครื่องหมดอีกแล้วไอ้เติมบ่ได้ เอ้าทำไมล่ะเอ้ยบักอะไรเนี่ยพอได้อ่านครั้งแรกเราอ่านหนังสือไม่ออกหรอกตอนนั้นมัน7 ขวบประมาณป.1อ่ะเพิ่งจบอนุบาลมันก็จะมี feel แบบเฮ้ยอะไรอ่ะภาพสวยการ์ตูนน่ารักตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยมันน่ารักไปหมดเลยเราก็รู้สึกแค่นั้นแหละตอนนั้นอ่ะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยแต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีความฝันเป็นของตัวเองทุกคนความฝันแรกคือเอาไว้ค่อยเล่าใน part ถัดไปแล้วกันถ้ามีคนสงสัยเดี๋ยวค่อยมาเล่าไม่คงไม่มีคนสงสัยหรอกเพราะว่าคอมเมนต์มีแต่อะไรเมนต์แรกครับมาแล้วครับวิธีเท่าไหร่เอาไว้มีคนสงสัยเยอะๆแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังไปเล่นหนังแอคชั่นอีกแล้วชะลอก่อนชะลอก่อนชะลอไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนดูตัวดูตัวดูเฮ้ยมันเปลี่ยนเพลงเฮ้ยเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยและเพลงอย่างยาว16,000กว่ายังไม่จบโอ้โห ตัดช่วงนั้นทิ้งไปเลยแล้วกันนะลิขสิทธิ์แน่นอนฟังจากเพลงไม่น่าจะรอดเฮ้ยเฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำแย่แล้วเอ้ยยังมี auto pick เฮ้ยแต่โอ้โหฟ้าผ่าเกลียดฟ้าผ่าฉันเกลียดฟ้าผ่า ประเด็นแรกก่อนประกอบรถคืนได้ไหมเห็นสภาพรถแล้วสงสารอ้าวล้ออยู่นี่ปืนไฟมาเราจะเอาปืนไฟลงไปบูด้วย Desert Eagle ยังอยู่ไหมอยู่อาวุธเรามีไม่เยอะหรอกตอนนี้เอาเท่านี้เอาเท่าที่มีหม้อน้ำเฮ้ยมีดเงินเนี่ยเห็นไหมหม้อน้ำไม่ต้องเอาไปก็ได้แต่มีดเงินจำเป็นติดไปแล้วก็ประตูจำเป็นน้ำมันเครื่องได้ถึง 20,000 อยู่มั้งเติมไปให้เต็มเลยไปอย่าดันรถหม้อน้ำแล้วรถเขาจะไหลไปไหนวะนะอ่ะอาหารก่อนแล้วกันอ่ะแล้วก็น้ำมาสุดท้ายพอน้ำมันไม่ต้องละน้ำมันมีเยอะเติมเติมเติมรถก็ไหลจริงๆเลยนะทีละเมื่อกี้เราขับไม่เห็นดีเลยแต่ตอนนี้ทำเป็นขับดีไหลพิ้วๆไหลนุ่มนวลเหลือเกินแล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดให้พี่ด้วยนะน้องรักทุกคนถึงแล้วเหมือนเดิมไม่มี ไม่มีเราไปลองตามหาด้านหลังบังเกอร์ก่อนเผื่อเขาจะแบบไปเกิดแบบข้างบนบนไกลๆอะไรอย่างงี้เปล่า ไม่มีสันขอบไม่มีเรียบร้อยจอเขียวแล้วมั้งเนี่ยฮะจะมาตกซ้ำอะไรนักหนาโอ้ยฟ้าก็จะผ่าด้านหลังก็ไม่มีนะด้านหลังบังเกอร์ โอ้ยว่าถ้าคอมมานโดมันเห็นมันน่าจะแห่ๆใส่พี่แล้วปะโอ้ยวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกโอ้ยตอนนี้จอเขียวนะจอเขียวเรียบร้อยโอเคไม่มีแม้แต่เงาให้เราเห็นวันหนึ่งเราคงได้เจออ่ะพี่ก็หวังเอาไว้แบบนั้นมาก็ลุยมันเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วกัน เข้าไปเลยอ่ะ ดับเครื่องดึงเบรกมือให้ด้วยอ่ะนี่จะได้สว่างสว่างมาปืนไฟมาเรียบร้อยไม่เห็นสว่างขึ้นเลยมาออกมาดิปืนเรา OP เปล่าโอ้โหโคตรจะไม่ OP โคตรจะไม่ OP โอ้โห เอาหมด Desert Eagle Desert Eagle มา นี่ปืน OG ของจริงปืนออร์แกนิกของแท้นี่ damage สุดออร์แกนิกของแท้ของจริงเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงอ่ะมาบอสยังบอสยังโอ้โห ยืนกันเพียบเลยนะจ๊ะออกมาออกมาออกมาแล้วบอสบอสมาแล้วไหนโอ้ยเอาหมดเฮ้ยหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือปืนอะไรอีกอ่ะมีอีกบอกนะเว้ยเฮ้ยบอสยืนนิ่งเลยบอสยืนนิ่งเฉยอ่ะบอสยืนนิ่งเฉยแล้วมีดเงินอยู่ไหนอ่ะนี่อยู่นี่ แป๊บได้ป่ะบอสขอเวลาแบบเก็บศพก่อน ขอแบบกินเลือดศพก่อน อ่ะรีบๆดำเร็วๆรีบๆดำเร็วๆรีบๆดำเร็วๆ damage ไม่มีเฮ้ยดำยังดำยัง ดำแล้วดำแล้วจ้าดำแล้ว อ่ะโอเอโดนไหมเราโดน damage ด้วยใช่ไหมโดนนี่หว่านึกว่าไม่โดน เรียบร้อยโอเคของดีเหมือนเดิมมีดเงินปืนไฟ ประโยชน์ของปืนไฟอยู่ตรงไหนไม่รู้เลยเฮ้ยมันได้ตัวนี้ drop code ด้วยเนาะแย่จริงๆเอารถลงมานี่มันสว่างดีจริงๆนะอ่ะแปะมันอย่างนี้เลยติดขนาดนี้นี่ไงเห็นยังติดขนาดนี้กระโดดเข้าชิวๆเลยเป็นไงปั๊บอ้าวเอาเฮ้ยเมื่อกี้พี่อยู่ข้างในไม่ใช่เหรอออกมาได้ไงฟะเอาออกมาก่อนเราต้องดันลงไปเอาเก้าอี้หายประมาณนี้ประมาณนี้อยู่งี้เลยปั๊บปั๊บโอ้ไม่เข้าอีกแล้วเมื่อกี้เข้าไปแล้วนะปั๊บมองไม่ได้ฮะเรานี้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันหลุดจากระยะ เอาหินค้ำไว้หมดเลยอย่างนี้อ่ะก็ยังไม่ได้ เข้าได้บางรอบนะไม่เป็นไรเรารู้กันแล้วว่าปืนไฟเป็นยังไงอ่ะทีนี้รถออกได้ไหมก่อน ปึ๊บเฮ้ยเข้าได้ออกได้โอเคแจ๋วถ้าอย่างนั้นเอาจริงอยากเข้าด้วยแบบวิธีที่มีโค้ดมากกว่าเพราะถ้าเข้าไปแบบไม่มีโค้ดอ่ะเราออกมาไม่ได้ด้วยใช่ไหมล่ะเรื่องสำคัญเลยอ่ะโอเคน้ำมันเครื่องหมดละมาได้ไกลสุดเท่านี้แหละไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องเจอไปเสียดายนะรหัสมันใช้ด้วยกันไม่ได้ของใครของมันนี่แหละโอเคฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไปก่อนแล้ว